สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID line 092-834-2835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ มาชมองค์แรกกันเลยนะพี่ องค์แรกนะพี่ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะพี่ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่ หลวงพ่อหงนะพี่ ดูนะพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูนะพี่ ตอกโค้ดนะพี่ ดูนะครับ ดูเส้นขนแมวนะพี่ เต็มเลยนะพี่ นี่พี่เขียนว่ารุ่นแรกนะพี่ เป็นเนื้อทองแดงนะพี่ สวยมากเลยนะพี่ เอาไป 900 บาทนะพี่ 900 บาทไหวแค่ไหนต่อรองได้นะพี่ ดูแล้วชอบทักมาได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญลงยานะพี่ น่าจะเป็นอัปปาก้านะพี่ อัปปาก้าลงยานะครับ ครับพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ เป็นรุ่นแรกเหมือนกันนะพี่ ดูนะพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ ลงยาแดงนะพี่ อันนี้ เอาไป 900 บาทเท่ากันนะพี่ รายการต่อมานะพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะพี่ วัดห้วยด้วนนะพี่ ดูนะครับพี่ น่าจะเป็นเหรียญเจริญพรนะพี่ ดูนะครับ ดูนะครับพี่ สวยๆเลยนะครับ นี่มีคำว่าพัดอยู่ น่าจะเป็นเนื้อ พ่น อะไรเนื้อชุบทองนอกนะพี่ ดูนะครับพี่ เนื้อต่อ กระไหล่ทองยิงทรายอะไรประมาณนี้นะพี่ สวยๆเลยนะพี่ เอาไป 450 พร้อมส่งนะพี่ สวยมากเลยนะครับ รายการต่อมานะพี่ อันนี้เป็นเนื้อหยกนะพี่ น่าจะเป็นวังหน้านะพี่ ดูนะครับพี่ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะ เป็นรูปพลอยอย่างนี้นะพี่ เอาไป 800 บาทนะพี่ เอาไป 800 บาทนะพี่ เฉพาะ พลอยก็เลยแล้วนะพี่ราคา ดูนะพี่ มีรูปปลาอยู่ด้านล่างนะพี่ ด้านหลังเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตนะพี่ เอาไป 800 บาทนะพี่ รายการต่อมานะพี่ อันนี้เป็นวังหน้าเนื้อสีแดงนะพี่ ดูนะครับพี่ เป็นเนื้อหยกนะพี่ เนื้อหยกนะพี่ ดูนะพี่ ดูนะครับ สวยๆเลยนะพี่ เอาไป 1,000 บาทนะพี่ สวยมากเลยนะพี่ เอาไป 1,000 บาทนะพี่ รายการต่อมานะพี่ หล่นนะครับ เป็นพระปิดตานะพี่ พร้อมกล่องเดิมเลยพี่ ดูนะพี่ ดูง่ายมากเลยนะพี่ ดูกล่องนะพี่ จากวัดแน่นอนนะพี่ เศรษฐี96นะพี่รุ่นเศรษฐี96นะพี่หลวงปู่หงนะพี่พระปิดตานะพี่ปี56นะครับพี่ กำลังน่าเก็บนะพี่พระ กระแสกำลังมาแรงนะพี่ หลวงปู่หงนะพี่พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับดูนะครับ เอาไป450บาทพอนะพี่ดูนะครับ เอาไป450บาทนะพี่สวยๆเลยนะครับพี่ พระปิดตานะพี่ รายการต่อมานะพี่ นี่เป็นโพ9ใบนะพี่เป็นโพ9ใบนะพี่ หลังพระแม่ธรณีนะพี่เนื้อ เป็นผงน้ำมันนะพี่ดูนะครับสภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่ดูน้องหน้าสึกๆนิดนึงนะพี่ น่าจะแบบเก็บไม่ค่อยดีนะพี่ สีก็องค์อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ เป็นเนื้อผงน้ำมันปี13นะพี่เอาไป700พอนะพี่วันนี้เอาไป700พอนะครับ รายการต่อมานะพี่เป็นหลวงพ่อเงินนะพี่เหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นแรกนะพี่วัดดอนยายหอมนะพี่ เนื้อทองแดงนะพี่ดูเส้นขนแมวนะพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ดูพี่เนื้อปิ้นตรงนี้นะพี่ ด้านหลังนะพี่ ดูนะครับพี่สวยๆเลยนะครับ เอาไปในราคา 1,000 บาทนะพี่ 1,000 บาทนะพี่ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะพี่ปี04นะพี่เนื้อทองฝาบาทนะครับพี่ มีจานด้วยนะครับดูนะครับ พี่มี หัวแหวนมีเนื้อเกินนะพี่เห็นนะครับ มีของซาโอถ้าพี่ขอบเหรียญจะปิ้นมาชนเลยนะพี่ดูนะครับ เม็ดตานะพี่จะมี ข้างเม็ดตาเหมือนไฝอีก1เม็ดนะพี่ ดูจีวรนะพี่คมมากเลยนะพี่ ดูจานนะพี่ สวยๆเลยนะครับ ด้านหลังนะพี่มีขีดอย่างนี้นะพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่เอาไปในราคา 1,200 บาทนะพี่ 1,200 บาทนะครับ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็นปลาตะเพียนนะพี่ เป็นน่าจะเป็นเนื้อปลาก้าลงยานะพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ของหลวงปู่หงนะพี่ของหลวงปู่หงนะพี่ดูนะครับ ลงยาสวยๆเลยนะพี่เอาไป600 บาทนะพี่600 บาทนะครับ รายการต่อมานะพี่รายการต่อมานะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่หลังหนุมานปี21นะพี่ดูขอบตัดเลยนะพี่ มีตัวตัดนะพี่ดูนะครับ ดูนะพี่ดูเม็ดผดนะพี่เต็มเลยนะพี่แล้วก็ขีดนะพี่เหมือนเข็มฉีดยานะพี่ แล้วมีเส้นวิ่งด้านนี้นะพี่ดูนะพี่แสงสะท้อนนะพี่ ต้องดูองค์จริงนะพี่จะเห็นวิ่งเยอะเลยนะพี่ แล้วมีเหมือนเขี้ยวงูนะพี่ใต้ล่างนะพี่ดูนะครับ เป็นเหรียญปี21นะพี่หลังหนุมานนะครับพี่ดูนะครับ จะมีขีดคมๆเลยพี่ดูนะครับแสงสะท้อนหน่อยนะพี่ ดูนะครับ แล้วก็ที่สอเสือก็จะมีขีดนะพี่ แสงสะท้อนมองยากหน่อยนะพี่เอาไป 1,200 บาทนะพี่ 1,200 บาทนะครับ รายการต่อมานะพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่ปี2469นะพี่ นี่เป็นพิมพ์เส้นตองนะพี่ดูนะพี่ ทองแดงก็ไล่ทองพี่ดูเนื้อนะพี่ออกเริ่มย่นๆเลยนะพี่ เนื้อหาเก่ามากเลยนะพี่ด้านหลังนะพี่ ดูนะครับ อันนี้เป็นบล็อกเส้นตองนะพี่เอาไปในราคา 1,200 บาทนะพี่ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะพี่นี่พี่ ก้นจะตัดช่อนะพี่อันนี้จะเป็นพระลงรักปิดทองนะพี่ดูนะครับ โอ้โหเก่ามากเลยนะพี่ดูนะครับ เก่ามากเลยนะพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ เอาไปในราคา 1,200 บาทนะพี่ 1,200 บาทนะพี่ชอบต่อรองได้เลยนะครับ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อหงอีกหนึ่งเหรียญนะพี่ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่เหรียญคล้ายๆทรงเสมานะพี่เนื้อ ทองแดงนะพี่มีโค้ดด้วยนะพี่ดูนะครับ ด้านหลังเขียนว่ารุ่นหนึ่งนะพี่ ดูนะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ เอาไป900 บาทนะพี่900 บาทนะครับ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็นเหรียญ นะโมตาบอดนะพี่หลังนะโมตาบอดปี15นะพี่ดูเส้นขนแมวนะพี่ไม่ต้องใช้กล้องยังคมเลยนะพี่ นะพี่ ปี15นะพี่ ดูเส้นขนแมวเต็มเลยนะพี่ เอาไปในราคา 1,000 บาทพอนะพี่ 1,000 บาท ชอบต่อรองได้เลยนะครับ รายการต่อมาเป็น ไก่หางพวงหลวงพ่อปานนะพี่ ดูนะครับพี่เป็นของหลวงพ่อปานนะพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆนะพี่ ด้านบนอุดผงด้วยนะพี่ดูนะครับ อุดผงเต็มๆเลยนะพี่เอาไป 1,000 บาทนะพี่รายการต่อมานะพี่เป็นพระใสนะพี่ดูนะพี่เป็นพระใสหลวงพ่อใสนะพี่ สายอีสานนะครับพี่ดูนะครับ เป็นพระทางอีสานนะพี่เอาไป 800 บาทนะพี่เอาไป800 บาทนะพี่เนื้อเหลืองอมเขียวเลยนะพี่ รายการต่อมานะพี่ อันนี้เป็นปกนะพี่ปกหลวงปู่ทิมนะพี่องค์เล็กมากเลยนะพี่ ดูกล้องไม่โฟกัสเลยพี่ องค์เล็กมากเลยพี่ดูนะครับ ปกปี17นะพี่ดูขอบตัดนะพี่ดูนะครับ องค์เล็กมากเลยนะพี่ดูครับ ปก ปี17นะพี่ เอาไปในราคา900 บาทพอนะพี่900 บาท เป็นกระไหลทองนะครับอันนี้เป็นจัมโบ้1หลวงปู่โต๊ะนะพี่เอาไป 1,200 บาทนะพี่ดูนะครับ แล้วพี่ฟังตะกรุดด้วยนะพี่ ด้านหลังนะพี่ดูนะครับ ตัวหนังสือคมชัดเลยนะพี่คำว่าหลวงปู่โต๊ะนะพี่ดูยันนะพี่คมชัด วัดประดู่ฉิมพีนะพี่ เอาไป 1,200 นะพี่ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะพี่ดูนะครับ ดูนะพี่ปี2467นะพี่เอาไป 1,000 บาทนะพี่ 1,000 บาทนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมเลยนะพี่ สวยเดิมเลยพี่เอาไป 1,000 บาทนะครับ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่ สภาพผ่านการใช้งานมานะพี่ เหรียญห่วงเชื่อมขอบกระบอกนะพี่บล็อกดอกจันแตกนะพี่ดูนะพี่แต่มองไม่ชัดนะพี่จะมีรอยนิดหน่อยนะพี่ ขอบเรียบๆเลยนะพี่ดูนะครับ ห่วงเชื่อมนะพี่ดูนะครับ เนื้อทองแดงนะพี่สภาพใช้นะพี่ เอาไป 1,000 บาทพี่เอาไป 1,000 บาทนะครับ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็นพระสันข้างเม็ดนะพี่ดูนะครับพี่ของหลวงพ่อกวยนะพี่ สวยๆเก่าเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ เอาไปในราคา 1,000 บาทนะพี่ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็นหลวงพ่อทองสุขนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะพี่ดูนะครับพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับดูนะครับ เนื้อหลังแปะข้างเลยนะพี่เอาไป 1,000 บาทนะพี่ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็น หลวงพ่อทวดหน้าอัมปเช่นะพี่ดูนะพี่เนื้อทองแดงนะพี่ สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่ ดูนะพี่ รายการนี้เอาไป 1,000 บาทพอนะพี่เอาไป 1,000 บาท หน้าประเทศปี 05นะพี่ดูนะพี่ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็น เหรียญหลวงปู่เพิ่มนะพี่วัดกลางบางแก้วนะพี่ด้านหลัง มีจานด้วยนะครับดูนะครับดูเส้นขนแมวนะพี่วิ่งเต็มเลยนะพี่ รายการนี้เอาไปเบาๆเลยนะพี่ เอาไป900 บาทนะพี่สวยเดิมเลยนะพี่ ทองแดงก็ไหลทองนะครับพี่ รายการต่อมานะครับพี่ อันนี้เป็นเหรียญ เป็นพระเนื้อผงนะพี่พระรอดลำพูนนะพี่ดูนะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ เอาไป800 บาทนะพี่ดูเส้นน้ำตกนะพี่ดูนะพี่ เก่ามากเลยนะพี่ดูนะครับ ด้านหลังนะพี่ดูนะครับ เก่ามากนะพี่ ที่เอาราคานี้คือจะมีรอยเหมือนกระเทาะนิดๆนะพี่ ดูนะมีรอยเหมือนกระเทาะนิดๆแต่ไม่น่าเกลียดนะพี่ดูนะครับ ยังสวยเดิมอยู่เลยนะพี่ ดูนะพี่ สวยเดิมเลยนะพี่เอา ไปเบาๆเลยนะพี่ นี่พี่ รายการต่อมานะครับพี่ อันนี้เป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพี่พิมพ์หูขีดนะพี่ พิมพ์นี้จะมีหูขีดนะพี่ดูนะครับ วัดสะพานสูงนะพี่ รายการนี้เอาไป 1,000 บาทนะพี่ 1,000 บาท รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็น จอบหลวงพ่อเงินปี 15นะพี่จอบหลวงพ่อเงินปี 15นะพี่ สภาพสวยเดิมเลยนะพี่ดูนะพี่ ดูนะครับพี่ สภาพสวยเดิมเลยนะครับ ด้านหลังนะพี่ จะมีขีดไว้เห็นไหมครับ ดูพี่ลงรอลิงจะมีขีดนะพี่ ดูเส้นนะพี่เส้นขนแมววิ่งนะพี่ แสงสะท้อนนะพี่เลยเห็นไม่ชัดมากเลย ดูที่จีวรหลวงพ่อนะพี่ เอาไป 1,000 บาทนะพี่เอาไป 1,000 บาท รายการต่อมานะพี่อันนี้จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่อาจารย์ฟั่นนะพี่รุ่น 7นะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่ ดูพี่ดูเส้นวิ่งนะพี่ คมๆเลยนะพี่เป็นทองแดงกระไหลทองนะพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ เป็นรุ่น7นะพี่เอาไปในราคา 1,000 บาทนะพี่ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็น หลวงปู่ศุขพิมพ์รัศมีนะพี่เป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่ดูนะครับมีจานด้วยนะพี่ดูนะครับ มีจานด้วยนะพี่ ด้านหน้านะพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ เอาไป 1,000 บาทนะพี่ 1,000 บาทนะพี่ รายการต่อมานะพี่ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่พรหมพี่หลวงปู่พรหมหรือหลวงพ่อพรหมมหาลาภนะพี่ เหรียญมหาลาภปี16นะพี่เนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่ดูนะพี่ สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับดูเส้นขนแมวนะพี่ วิ่งเต็มเลยนะพี่ ด้านหลังนะครับ ปี16นะพี่ เอาไป 1,000 บาทนะพี่ ไอ้เสาวลี ยังไม่ได้ให้ดูนะครับเป็นเสาวลีหลวงพ่อกลวยนะพี่ดูนะครับ ดูนะพี่เป็นเสาวลีหลวงพ่อกลวยนะพี่สวยๆเลยนะพี่ดูนะครับ รายการนี้เอาไป 1,000 บาทนะพี่เอาไป 1,000 บาทสวยๆเดิมๆเลยนะพี่ เสาวลีหลวงพ่อกลวยนะครับพี่ อันนี้เป็น ผงสุพรรณนะพี่เป็นพระผงสุพรรณนะพี่ดูนะครับพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ดูนะครับ น่าจะเป็นหน้านางนะพี่ดูหน้าอกนะพี่ เหมือนหัวช้างเลยนะพี่แล้วก็เหมือน งวงช้างนะพี่ดูนะครับพี่ ด้านข้างนะพี่รอยเหมือนขีดๆนะพี่เหมือน นี่รอยนิ้วมือนะพี่จะใหญ่เลยนะครับ ใหญ่กว่านิ้วผมอีกนะพี่ดูนะครับ รอยนิ้วมือจะใหญ่เลยนะพี่ เอาไป 1,000 บาทนะพี่เอาไป 1,000 บาท รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อกลวยนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยเนื้อกระไหลทองนะพี่ เป็นเนื้อกระไหลทองปี21นะพี่ ดูนะพี่อันนี้ ตัวตัดนะพี่ดูนะครับจะเหมือนกับอัลปาก้าเลยพี่เป็นบล็อกเดียวกันนะพี่แล้วก็เม็ดผดนะพี่แล้วก็เหมือนเข็มฉีดยานะพี่ที่บ่าหลวงพ่อนะพี่ ขอบเหรียญจะเหมือนขั้นบันไดหน่อยๆนะพี่ดูนะครับ แล้วจะมีเส้นวิ่งนะพี่ ที่บ่านะครับ ดูพี่อย่างนี้จะเหมือน เขี้ยวนะพี่เหมือนเขี้ยวนะพี่สวยๆเลยนะครับ ดูนะพี่ ปี2521นะพี่ สวยเดิมเลยนะพี่ เอาไป 1,200 บาทนะพี่ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็น นางพญานะพี่เป็นพิมพ์นางพญานะพี่กำแพงเพชรนะพี่ ดูครับสวยเดิมเลยนะพี่ สวยเดิมเลยนะครับดูนะครับ สวยเดิมเลยนะพี่เอาไปในราคา 1,000 บาทนะพี่ 1,000 บาทนะพี่ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็นหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงงัวนะพี่ เป็นเนื้อชินนะพี่เนื้อชินตะกั่วนะพี่เดี๋ยวเช็ดกันนะครับ เรียมเก่าๆเลยนะพี่ดูครับ พระองค์นี้ดูง่ายเลยนะพี่ไม่ทราบรุ่นนะพี่ แต่พระดูง่ายมากเลยนะพี่ เอาไป600 บาทนะพี่เอาไป600 บาทนะพี่หลวงพ่อขอวัดไผ่ลงงัวนะครับ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็น หลวงพ่อทวดปี05นะพี่ปี05นะพี่ บล็อกวงเดือนนะพี่ดูนะครับพี่ วงเดือนใหญ่นะพี่มีเส้นขีดนะพี่เห็นไหมครับ บล็อกวงเดือนนะพี่ หลังหนังสือนะพี่มีเสาอากาศนะพี่ดูเส้นขนแมวนะพี่ ตามซอกตามอะไรนะพี่ ด้านหลังนะพี่หลังหนังสือนะพี่มีเสาอากาศนะพี่ดูนะครับ นี่พี่ มีเสาอากาศนะพี่ อันนี้เป็นบล็อกวงเดือนนะพี่ปี05นะพี่ เอาไป 1,200 บาทนะพี่ 1,200 บาทนะพี่ อันนี้เป็นจอบหลวงพ่อทารุ่น2นะพี่ดูนะครับ เป็นหล่อโบราณนะพี่ดูนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะพี่ด้านหลังนะครับ เป็นพระหล่อโบราณบล็อกประกบนะพี่ดูนะครับพี่ เป็นบล็อกประกบนะพี่ดูนะครับ เอาไปราคา 1,000 บาทนะพี่เอาไป 1,000 บาทนะพี่ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็น เหรียญเจ้าสัว ดูเป็นเนื้อเงินนะพี่ดูนะพี่ดูเป็นเนื้อเงินนะพี่ มีจานด้านหลังด้วยนะพี่ ดูนะครับพี่ รอยแต่งระบายนะพี่ดูนะครับ ดูนะพี่ มีจานด้านหลังด้วยนะพี่ เอาไปในราคา 1,200 บาทนะพี่ 1,200 บาทนะพี่ วันนี้ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID line 092-834-2835 สวัสดีครับ